คุยกับท่านเลขาธิการปปงกันต่อนะคะเมื่อช่วงต้น เบรกเราคุยกันไปถึงเรื่องของกรณีการติดตามร่องรอยธุรกรรมทางการเงินในโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลในหลายจังหวัดภาคอีสานนะคะซึ่งก็เป็นเคสที่ได้รับความสนใจแต่ว่ามาถึงตรงนี้อยากจะถามท่านนิดหนึ่งเพราะว่าพอฟังท่านไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าต้องใช้ศาสตร์หลายอย่างในการทำงานตรงนี้พอสมควรคนที่ทำงานตรงนี้ต้องต้องมีความเชี่ยวชาญต้องมีศาสตร์อะไรอยู่ในตัวเองบ้างคะท่านคะ
ครับ ต้องมีใจรัก
ต้องมีใจรักอันนี้มาก่อนเลยนะ
โดยยิ่งในเรื่องของ ความเข้าใจด้านไอทีพอสมควร
ค่ะ
ไม่ต้องถึงกับระดับที่เซตระบบติดตั้งระบบอะไรมากมายแต่ว่าต้องเป็นเป็นผู้ใช้ระบบที่ดีนะครับมีความเข้าใจ ในเรื่องของการใช้ ไอทีพอสมควรเพราะว่าต้องใช้ซอฟต์แวร์พิเศษในการวิเคราะห์ธุรกรรม ธุรกรรมมีจำนวนมากเป็นพันๆล้านรายการ ทำอย่างไรเราจะรู้ว่าข้อมูลประมาณ สามพัน ล้านรายการหรือ สี่พัน ล้านรายการที่เรามีอยู่เนี่ยมันคือใช่สิ่งที่เรากำลังค้นหา
สามพันล้านสี่พันล้านนี่คือจากระบบ
ทั้งระบบที่เรามีอยู่ครับ
ทั้งระบบเลยที่มีอยู่นะ
ครับ เราลองนึกสิครับว่า น้ำในมหาสมุทรเนี่ย จะรู้ได้ไงว่าปลาที่เราต้องการอยู่ตรงไหน ลำบากไหมฮะ มันยากกว่าการจับเรือจับอะไรฮะใช้เรือประมงจับปลา ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องรู้ปลาที่เราต้องการก็คือสิ่งที่เรากำลังค้นหา
อยู่ตรงไหนกันแน่
ว่าคนที่เราต้องการอยู่ตรงไหนแล้วไปโยงกับใครไปเกี่ยวข้องกับใคร
คือเวลาคนออกไปหาปลาเนี่ยเขาก็จะใช้ประสบการณ์ค่ะท่านนะคะดูว่าลักษณะของ
ครับก็อันนั้นก็เป็นเรื่องประสบการณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการที่จะไปหาเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็ต้องรู้ว่าในถังข้อมูลเนี่ยที่มีข้อมูลอยู่ประมาณขณะนี้ก็ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ล้านข้อมูลเนี่ยจะหยิบมายังไงหยิบมาแล้วเนี่ยจะเชื่อมโยงกันยังไงจึงจะเกิดความหมายในลักษณะของการที่ทำธุรกรรมร่วมกัน นี่คือความยาก
ต้องมีความรู้เรื่องไอทีเพราะว่าต้องสามารถที่จะแยกแยะ
ครับ ไอที ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
มีความรู้ด้านการสืบสวน
ค่ะ
เป็นคนที่เป็นคนขี้สงสัย
ฮะ
นะ คิดต่อได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่จนทางจนแต้ม
คือต้องหาไปเรื่อยๆเหมือนที่เราเห็นในหนังเลยนะท่าน
ครับครับ ไม่ใช่ คือไม่ใช่ว่าทำไปแล้วหาไม่เจอก็หยุดละท้อ ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่บางคนถ้ามีใจรักทำก็สนุกเหมือนกำลังค้นหาความจริงอะไรสักอย่าง
จริงก็เหมือนนักสืบใช่ไหมคะท่านคะ
ครับฝรั่งเขาเรียก armchair investigator
คือไม่ต้องเดินทางไปไหน
armchair คืออย่างเงี้ย
นั่งนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ
อ่า ครับคือฝรั่งเขาจะเรียกอย่างนี้ investigator ทั่วไปก็คือนักสืบที่เราเห็นเป็นสายสืบวิ่งออกไปสืบสวนติดตามสะกดรอย
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องนั่งกับโต๊ะ แล้วก็ดูจอ เขาเรียกว่า armchair investigator และจอนี่จอไม่ใช่จอที่เราดูจอขนาดใหญ่เพราะมันต้องจะเห็นความแตกต่างความเชื่อมโยงต่างๆได้ชัดเจน
แล้วเมื่อกี้ที่ท่านบอกก็คืองานของปปงเนี่ยจะแบ่งเป็นสองลักษณะใหญ่ๆก็คืออันที่หนึ่งทำตามที่มีหน่วยงานราชการร้องขอมานะคะอย่างเช่นเรื่องของสนามฟุตซอลที่ปปทร้องมาอันที่สองก็คือการสุ่มตรวจอันนี้ก็คือ
ครับ ครับ คือคือเราไม่ได้สุ่มตรวจแต่เราจะตรวจตามงานที่มีเข้ามาหมายความว่าในธุรกรรมที่เราได้รับรายงานมาเนี่ยเราจะตรวจทุกเดือน ว่ามันมีความเชื่อมโยงสงสัยการทำงานอย่างนี้เขาเรียกว่า proactive
อืม
คือการสืบสวนล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุ
ค่ะ
เช่นเราพบความสงสัยว่าลักษณะของกลุ่มบุคคลแบบนี้ทำธุรกรรมแบบนี้น่าจะเกี่ยวกับการทำผิดอะไรไหมแล้วก็มาหาข้อมูลข้างนอก นำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบเพิ่มเติม อันนี้ proactive investigation
ซึ่งการทำก็คืออย่างที่ท่านบอกต้อง investigate
สืบสวนไปดู
สืบสวนดูข้อมูล
ฮะอันนี้มันมันก็จะเจอก่อนเกิดเหตุผมยกตัวอย่างเช่น
หลายพันล้านตัว
เอ่อเมื่อหลายปีมาแล้วเราตรวจพบธุรกรรมสงสัยผิดปกติ
ค่ะ
มีเงินมาเข้าบัญชี แรกๆก็ในเดือนแรกก็ระดับห้าล้านสองล้านสัปดาห์ต่อมาสิบล้านต่อมาสิบ ร้อยล้านสัปดาห์อีกสองเดือนมาเป็นพันล้าน
โอ้
มันคือความผิดปกติที่เกิดขึ้นในระบบที่เราได้รับ
คือทำธุรกิจปกติคงจะไม่ขนาดนั้นนะ
เราก็ตรวจสอบว่า ข้อมูลเนี่ย
ฮะ
ธนาคารผิด error หรือเราผิดระบบเราคลาดเคลื่อนไหมเราก็สอบยันไปยังธนาคารว่าระบบส่งคุณผิดไหม
อืม
การเก็บข้อมูลคุณผิดไหม ตรวจสอบระบบเราว่าระบบเราผิดไหมคอมพิวเตอร์มันมันมึนงงหรือเปล่ามันถึงทำอะไรขึ้นมาสอบยันกันแล้วไม่ผิด ก็ปรากฏว่าไปเจอคดีแชร์ลูกโซ่รายใหญ่ ครับเราถึงเริ่มทำการสืบสวน
อ๋อ
เราก็เลยเชิญสคบเชิญ ดี เอส ไอ เชิญหน่วยต่างๆมาประชุม แล้วพอรู้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ชัดเจนก็เลยเข้าตรวจค้น นะครับขณะตรวจค้นเข้าทำการตรวจค้นเนี่ยตัวลูกแชร์เองยังไม่พอใจด้วยซ้ำไปว่าหาว่าเราไป ทำให้เขาเสีย อะไรนะพื้นฐานนะครับหรือว่า
อืม
อะไรนะเรื่องเงินทางธุรกิจอะไรเข้าไปถึงกับล้อมคนของเราไม่ให้ออกเลยนี่คือเราเข้าโดยที่เขาไม่รู้ตัวแต่เราต้องหยุด
ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่หยุดเนี่ยความเสียหายมันจะไปถึงหมื่นล้านเราก็ต้องทำก่อนที่ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นนี่คือ proactive
ค่ะ
แต่ถ้าเราเราปล่อยไปเราไม่รู้ตรงนี้ก่อน มันอาจจะไปถึงหมื่นล้านเพราะว่าคนที่มีคดีในขณะนั้นแล้วก็รวบรวมเงินได้เป็นพันล้านเนี่ยเกือบจะถึงหมื่นล้านเนี่ยไปจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองละ
เตรียมถ่ายเทเงินออกไปแล้วใช่ไหม
เตรียม ไม่ได้ฮะเตรียมจะเอาทางการเมืองเนี่ยมาเป็นเกราะกำบังตัวเอง
อ๋อ
ในการกระทำความผิดต่อไปแต่เราหยุดได้ทัน นี่คือการสืบสวนล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุ แต่อย่างคดีฟุตซอลเนี่ยมันเป็น reactive
ค่ะ
คือเป็นการสืบสวนหลังเกิดเหตุละมีเหตุเกิดขึ้นจึงมาตรวจสอบธุรกรรมเพราะว่าสิ่งที่เราพบอย่างที่ผมเรียนว่ากรณีของฟุตซอลเนี่ยสิ่งที่เราพบเนี่ยมันไม่ใช่ความสงสัย
อืม
เพราะมันเป็นการทำธุรกรรมที่มีความเชื่อมโยงกันแบบหนึ่ง
อืม
แต่มันไม่ได้สื่อถึงความผิดปกติอะไรนะครับจนกว่ามันจะมีเหตุขึ้นมาแต่อย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องแชร์ลูกโซ่เนี่ยเราพบความผิดปกติเพราะมันเงินมันเข้ามาเนี่ยสิบล้านร้อยล้านพันล้านหลายๆพันล้านเข้ามาในช่วงเวลาอันสั้นๆจากบัญชีของคนไม่กี่คนซึ่งอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน
อันนี้หรือเปล่าคะที่ท่านบอกว่าต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตคนที่ทำงานตรงนี้
อ่าใช่ต้องต้องมีความเข้าใจแล้วก็สังเกต แล้วก็อยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ยครับ นี่ก็คือสิ่งที่เห็นได้แล้วต้องมีประสบการณ์ด้วย
แปลว่าถ้าเกิดเราไม่มีประสบการณ์ถึงแม้ว่ามันจะมีความผิดปกติเราก็อาจจะหาไม่เจออย่างนั้นเหรอคะท่านคะ
ครับ เพราะว่าไอ้การหาข้อมูลเหล่านี้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าทำยังไงจะรู้ว่าปลาในมหาสมุทรเนี่ยมันคือตัวไหนที่เราตัวที่เราต้องการจะจับ
อืม
มันก็ยากอยู่นะฮะ
แล้วบางทีมันอยู่เป็นฝูงใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
อาจจะมีแค่ตัวสองตัว
แล้วจะแยกตัวว่าอันไหนคือใช่ เพราะถ้าเราไปเหวี่ยงจับ ไม่ใช่มาเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาว่าถ้าเราส่งไปให้หน่วยเกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินคดีเนี่ย ผู้เกี่ยวข้องเขาอาจจะมีปัญหาได้เพราะนั้นเราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์นะถูกต้องแต่มันก็มีกระบวนการกลั่นกรองหลายชั้นไม่ใช่ปปม.ส่งอย่างเดียวแต่ว่าหน่วยที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยเขาก็คงต้องไปดู ว่าสิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยส่งไปเนี่ยมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่นะครับเขาก็ต้องไปสืบสวนหาเอาด้วยครับ
งานประเภท proactive หรือว่าตรวจสอบก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุลุกลามบานปลายไปเนี่ยนะคะที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับอะไรคะท่านคะ
ที่เจอเดี๋ยวนี้จะเป็นเรื่องของพวกจะเป็นแชร์ลูกโซ่จะเจอเยอะฉ้อโกงประชาชน
อืม ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือยาเสพติดครับ
อันนี้คือหลักๆเลย
หลักๆส่วนใหญ่ก็ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยจะเจอเยอะครับ
ค่ะ ซึ่งอันนี้จริงๆก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากใช่ไหมคะซอฟต์แวร์ที่ท่านบอกว่าที่ใช้กันอยู่หรือว่าที่เราพยายามจะถามตั้งแต่ในช่วงแรกก็คือเอ่อเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อกฎหมายหรือว่าเครื่องมืออะไรก็ตามที่จำเป็นต่อการตรวจสอบตอนนี้เนี่ยต้องมีเพิ่มต้องมีเติมอะไรอีกหรือเปล่าคะท่านคะ
ครับ ในเรื่องกฎหมายเนี่ยขณะนี้เรากำลังขอแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย เป็นการแก้ไขครั้งที่ห้านะครับเพื่อให้เกิดความครบถ้วนโดยเฉพาะยิ่ง ในเรื่องของการขนเงินผ่านแดนการขนเงินสดผ่านแดนอย่างนี้เป็นต้น นะฮะหรือว่าในเรื่องของ กำลังคนซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องมีกำลังคน เพียงพอที่จะสนับสนุนภารกิจในด้านการวิเคราะห์ธุรกรรมให้กับหน่วยงานต่างๆยิ่งในขณะนี้เรามีคดีสำคัญสำคัญเกิดขึ้นหลายคดี คนเราแทบจะทำงานไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ว่าไม่ไม่ว่าแต่คนนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็อ่อนล้า นะคอมพิวเตอร์บางบางคดีเนี่ยเราวิเคราะห์ธุรกรรมเนี่ยประมาณเป็นสัปดาห์นะฮะ
ค่ะ
มันไม่ได้เร็วเหมือนเราเอาโปรแกรม Excel มาใส่แล้วเคาะแล้วก็ Enter มันจะโผล่ขึ้นมาเห็นเราในไม่กี่วินาทีจากนั้นมันใช้เวลาในการคำนวณมากเพราะว่ามันจะต้องตรวจสอบข้อมูลถึง สามสี่ พันล้านข้อมูล
คือ volume ของของข้อมูลมันมันใหญ่มากใช่ไหมคะ
ขนาดนั้นนะครับ สามสี่ พันล้านข้อมูลเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมันต้องใช้ หลายๆอย่างนะครับแล้วคนก็จำเป็นนะครับ
ทั้งคนทั้งเครื่องมือทั้งกฎหมายที่ทำให้เราได้ทำงาน
ครับ ครับ ครับ
ราบรื่นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
สุดท้ายนี้กลับไปที่เรื่องสนามฟุตซอลนิดหนึ่ง อยากให้ท่านพูดถึงขั้นตอนต่อจากนี้ก็คือเราส่งข้อมูลเบื้องต้นให้กับปปทแล้วคิดว่าการตรวจสอบเอาเฉพาะคนที่สนใจคดีนี้เนี่ย มีกรอบเวลาประมาณไหมคะจากหลักฐานที่เราส่งให้ปปทดูลักษณะของการที่จะต้องทำงานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เราถึงจะเห็น ลักษณะของคนที่ถ้ามีการกระทำผิด ว่าเมื่อไหร่จะเห็นคนที่กระทำผิดแล้วก็เกิดนำไปสู่การยึดทรัพย์ค่ะ
ต้องขึ้นอยู่กับหน่วยงาน
ค่ะ
ที่ดำเนินคดีอาญา ไม่ว่าจะเป็นปปทหรือปปชก็ดี ถ้าเขาทำงานนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าเขาก็คงเร่งมืออยู่แล้วแต่ผมก็เห็นใจนะครับว่าเขาต้องใช้ เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานพอสมควรเพราะว่าการดำเนินคดีอาญาเนี่ยมันต้องต้องมีพยานหลักฐานที่สิ้นสงสัยว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยได้กระทำผิดจริง
ค่ะ
นะถึงจะเข้าไป ดำเนินคดีได้ ในส่วนของปปงเองก็จำเป็นต้องได้รับความชัดเจนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีความผิดเกิดขึ้น และมีได้เงินมีการได้เงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเราจึงจะไปยึดทรัพย์ได้
ค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลที่เราทำเราไม่ได้บอกว่าธุรกรรมนี้มันผิดหรือถูก นะครับก็เป็นเรื่องที่ ตัวหน่วยงานนั้นจะต้องไปพิสูจน์ความผิดหาพยานหลักฐานต่อไป แต่หากว่าเป็นความผิดขึ้นมาแจ้งเราเราก็จะยึดทรัพย์
ค่ะ
เอาเงินจากคนที่ได้เงินจากการกระทำความผิดนั้นนะครับเอามาคืนให้กับแผ่นดินต่อไป
ค่ะ ก็ถ้ามีความคืบหน้าอาจจะต้องรบกวนท่านเลขาอีกครั้งในรายการนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดก็คือกรุณา Talk to Me ในคืนนี้นะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คืนนี้ดิฉันและท่านเลขาธิการปปงลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ